บอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะครับ บ้านฮัก AB Support สนับสนุนมา ตั้งแต่เริ่มมีโชว์คู่กันด้วยกันนะครับ แล้วเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันแล้วก็คบกัน คบหาดูใจ ซึ่ง ผมก็รักจริงหวังแต่ง จนได้แต่งงาน เราก็อยู่ด้วยกันเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะครับกินข้าวนำกันไปใส่มาใส่น้ำกันตั้งแต่เริ่มต้นที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยก็คือซื้อบ้านที่ขอนแก่น พอซื้อบ้านที่ขอนแก่นปุ๊บสองคนเราย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเลย เหมือนเป็นคือเป็นแบบ ก็คือเป็น อยู่ด้วยกันก่อน ลองอยู่นำกันก่อน ก็ จากที่เราคุยกันเราก็จะมองกันอีกแบบหนึ่งพอเรามาอยู่ด้วยกันเราก็จะมองกันอีกแบบหนึ่งแต่ก็บนพื้นฐานของความฮัก ที่คือคนธรรมดาทั่วไป แล้วเราก็รักกันจริงๆแอนก็รักผมจริงๆผมก็รักแอนจริงๆจนมาถึง ครอบครัวสองครอบครัวยอมรับ คือถ้าถามว่าเราเปิดใจ 100% ต่อกันนานหรือยังนานแล้วครับจนในคนของเขาไปอยู่ในบ้านนำกัน จนคิดว่ามันสิเลิกกันบ่ได้อ่ะจังตัดสินใจได้ไปอยู่แบบนั้นเพราะเราสองคนเนี่ยต่างคนต่างมีอนาคต ต่างคนต่างมีอนาคตเขาบอกเอาเรื่องพวกนี้มาหล่อเล่นกับความรู้สึกของแฟนคลับ 1,000,000%เลยตรงนี้สิ่งที่แสดงออกทุกอย่างมันคือเรื่องจริง แต่ทำไมได้เพิ่งได้แต่งงานแต่แต่งงานเพราะสองครอบครัวเปิดแม่ของผมญาติครอบครัวผมเปิดโอเคเข้าใจรับได้แล้วก็รัก แล้วก็ อาแขนรับครอบครัวแอนก็เปิดใจรับอาแขนรับบอยที่จะมาเป็น ครอบครัวเดียวกัน เมื่อผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน คือทุกฝ่าย happy โอเคก็เลยได้แต่งงานกันตอนแรกว่าจะหมั้นแล้วก็จะแต่งมกราคมซึ่งการแต่งงานเนี่ยผมก็มองว่าถ้าถามว่ามันสำคัญบ่ ถ้าถามเรื่องการใช้ชีวิตคู่เนี่ยขอแค่มันอยู่นำกันได้ไปตลอดรอดฟังจน ชั่วนิรันดร์เนี่ยมันก็ไม่ต้องถามหาเรื่องการจัดงานแต่งงานหรอกแต่พอเรารักกันเราก็ต้องการที่จะเชิดชูซึ่งกันและกันมันก็จะมีการแต่งงานเกิดขึ้นเนาะ ก็จัดงานจัดใหญ่ด้วยนะครับใหญ่ไม่ใช่หมายถึงว่าลงทุนไปเยอะอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการใช้เงินใช้ทองมาจัด แต่คำว่าใหญ่ของผมหมายถึงความรู้สึกและผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นสักขีพยานมีแต่ระดับ เป็นผู้อาวุโส ในจังหวัด ระดับประเทศกับเป็นศิลปินแห่งชาติ เนาะ แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ก็ถือว่าเป็นบุคคล ระดับประเทศนะครับผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศคือกันนะครับ ศิลปินแห่งชาติจังเสียก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิระดับชาติ นะครับอันนี้ ตอนนี้เราเป็นสามีภรรยากัน ถูกต้องแต่งงานกันอยู่กินกันซึ่งอยู่กันมานานแล้วแต่พอแต่งงานมันก็ ทุกอย่างมันก็ ชัดเจนขึ้น แบบเกินร้อย นะครับแล้วเราก็รักกันดีนะครับแต่มันก็มีแบบคือพอแยกกันทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะทุกคนบ่ได้ทะเลาะบ่ได้อีหยังกันเลยพอแต่งงานกันแล้วมันยิ่งเข้าใจและต้องยิ่งให้เกียรติกันมากขึ้นนะครับและทีเนี้ย พอแยกกันปุ๊บมันก็จะมีสายป่วนสายที่แบบเหมือนกับหวังดีแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ข้อความบางครั้งคือผมก็ปล่อยผมนี่เป็นคนที่เข้าใจคนเนี่ยผมก็ปล่อยผมมองพยายามที่สิมองไปในทางที่ดีบางคนส่งข้อความมาก็อาจจะรักและห่วงแอนมากอย่างประมาณนี้นะรักและห่วงแอนมากแต่บางครั้งเนี่ย ผมก็อยากให้มองว่าทั้งสองคนทั้งบอยและแอน เราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะพอสมควรแสดงออกในแต่ละอย่างคือมันเป็นชีวิตจริงเรื่องจริงหลายคนที่ติดตามที่เห็นคลิปหรือเห็นอะไรต่างๆแล้วก็เห็นทัศนคติของผมที่แสดงออกแล้วก็เห็นวุฒิภาวะความที่เป็นผมเป็นผู้นำครอบครัวผู้นำทีมงานทั้งแอนทั้งบอยด้วยแล้วก็เราใช้ชีวิตเนี่ยบนพื้นฐานของความถูกต้องมาตลอดบางทีการที่จะคิดเป็นห่วงใครห่วงบอยหรือห่วงแอนเนี่ยก็สมมติว่าคนที่เป็นห่วงแอนก็มองหน่อยว่าบอยก็ไม่ บ่เป็นคนขี้ร้ายบ่เป็นคนบ่ฮู้จักความบ่เป็นคนบ่มีความคิดบ่เป็นคนใจใหม่ใส่ละกรรมบอยยืนบนพื้นฐานของความถูกต้อง นะครับก็ไม่รู้ว่าความถูกต้องมันจะดีไม่ดีแต่ว่าผมกับแอนเนี่ย ค่อนข้างที่จะ อยู่บนพื้นฐานของความ เป็นธรรมและก็ถูกต้องเราจะไม่ทำอะไรที่มันเลวร้ายถึงขนาดนั้นบางคนส่งข้อความมาคือมันเกินไป มันเกินไปว่าผมแบบเอาอย่างเช่นผมอ่ะโปรโมทลูกน้องทำไมไม่ไปดูวงอื่นบ้างล่ะครับวงอื่นเนี่ยลูกเขาต้องผลักดันลูกน้องขนาดไหนทั้งที่เรา ก็พูดบอยกับแอนก็นั่ง ไลฟ์สดให้คนทุกคนฟังตลอดว่า เราอ่ะต้องสร้างศิลปินเพื่อที่ให้เราจะได้ทำงาน จะได้เบาแรงเขาสิได้เมื่อยหน่อยลงบอยกับแอนนี่สิได้เมื่อยหน่อยลงเวลาศิลปินมาทุกคนมีความฝันเราให้โอกาสเราก็ผลักดันทุกคนนะครับผลักดันทุกคนแต่ถ้าถามว่ามันจะต้องมาชั่งน้ำหนักบอกว่ามันต้องเท่าเทียมกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับทุกคนครับผมทำคลิปกับใครเนี่ยมีดราม่าหมดเลยทำคลิปกับน้องยาหยีน้องต่ายน้อง แนนหรือกับไผกระสัง ยกเว้นผู้เดียวกับอีนางอุ้ย แต่ว่าขันคนที่เป็นแบบเหมือนกับเป็นสาวๆสวยๆเหมือนกับเป็นจังซี่มีดราม่าเหมือนเลยว่าคอยสิไปมักเขาหมู่เจ้าโอ้มันเกินไปมันแบบคิด ไม่ดีเกินไปอ่ะทุกคน คิดว่าดีเกินไปเอาถ้าลูกน้องผมเขามาเนี่ยเขามาฝากชีวิตฝากความฝันไว้กับเราแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเหรอเขาสิเฉยกับเขาเลยมันกับบอแมนเรายิ่งผลักดันยิ่งมีคนในวงดังเท่าไหร่อ่ะ มันก็ยิ่งจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับบอยและแอนมากเท่านั้น วงใจเกินร้อยตอนนี้ก็เสมือนเป็นวงของแอนด้วยซึ่งเราก็ต้องมีแนวทางที่จะพัฒนาให้วงเราไปต่อแบบยาวๆให้ลูกให้หลานเฮ็ด สมมติว่าผมอายุเยอะขึ้นเนี่ยผมขายตัวเองไม่ได้แอนเถ่าบอยเถ่ามามันก็ต้องหวังพึ่งเด็กคนรุ่นใหม่ต่อไปถูกไหมเราก็ต้องมีพื้นฐานวางรากฐานความแข็งแรงให้กับชื่อเสียงของวงนะครับเขาก็ต้องนำเสนอทุกคนเห็นบอพ่อเอแล้วก็ดันทุกคนบอโจแล้วก็ดันทุกคนอันนี้เราก็อยู่ในสถานะเดียวกันกับวงอื่นๆคือเราเป็นหัวหน้าเขาเป็นหัวหน้า ผมหั่งอยากให้แบบว่าใจเกินร้อยไปใสเนี่ย บ่ต้องบอยสิริชัย บ่ต้องแสดงเลยบ่นะแค่มาบอกนิดๆหน่อยๆหรืออยู่เบื้องหลังเพราะศิลปินทุกคนที่อยู่บนเวทีขายได้หมดดังทุกคนอยากให้มันเป็นอย่างสี่แหมทุกคนเข้าใจบ่นะครับแล้วก็ในเรื่องส่วนตัวเราเนี่ยคือแอนตอนเนี้ย ทั้งสองนั่นแหละเขาเห็นงานแบบผมมีมือหยุดเลยมันก็บางทีมันก็อาจจะมี ชั่วโมงที่เบื่อ บางวันที่เบื่อเราก็จะไม่ได้มาไลฟ์สด หรืออหย่างที่แบบ ต้องให้คนทุกท่านได้ดูทุกฝีก้าวแหมทุกคน แต่เราอ่ะคือยังรักกันดีแล้วเราก็ตกลงกันทุกอย่างจนได้แต่งงานเป็นงานแต่งที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็น สักขีพยานเนี่ย ระดับประเทศเนี่ยคือเขาตกตะกอนแล้วเราคิดทุกอย่างคือเราวัดใจเราพิสูจน์ซึ่งกันและกันแล้วและ เราก็ตกลงกันแล้วว่าสิ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราจะทำให้เราไปต่อด้วยกันได้ ไปตลอดชีวิต อันนี้คือเป็นสิ่งที่คือความหนักเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่แฟนคลับบางคนนี่คือเป็นเพิ่นแบบเป็นห่วงเกินไปเราเพราะมาใส่คำบอกกับเขาบางทีมันก็เหมือนเราคือเขาขี้ลายครับคือเขาเป็นคนบดีเลยจริงๆเนี่ยบางเทื่อมันก็ยิ่งเหนื่อยแอนก็เหนื่อยนะแอนก็เฮ็ดงานมาแบบเนี่ยอย่างบางเนี้ยต้องวิ่งสองงาน แล้วแต่ละงานเราไปเจออะไรบ้างอะเจอปัญหานู่นนี่นั่นเราก็ไม่อยากมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังถูกไหมแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบจินตนาการบอยเนี่ย200-300ชีวิตที่ผมต้อง ดูแล แล้วเราไม่อยากเอามาพูด เพราะว่าเขาเป็นผู้นำ เขาสิมาบอกเรื่องปัญหานี่มันบ่ได้ แล้วเราเป็นนักแสดง เราไม่อยากพูดถึงเรื่องดราม่า และเราไม่อยากพูดถึงเขาลำบากจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย ปัญหาจั่งซั้นจั่งซี้ เลี้ยงลูกน้องยากจั่งซั้นจั่งซี้ เราไม่อยากพูด แต่มันมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ามันเยอะ มันเป็นงานใหญ่